สวัสดีครับ พบกับช่องทัพภูชาแนลนะครับ ตอนนี้ก็เราอยู่ที่ไหนกันนะครับ ตรงปั๊มใช่ไหม FC นี่นะครับ มาทำอะไรที่นี่นะฮะ แวบ อ้าว ใครเอ่ย เจอตูมตามโดยบังเอิญ ตูมตามนั่งคิดอะไรอยู่
ที่บัญชีธนาคารหาย
หาย ทำไงทีเนี้ย ก็ต้องเสีย 300 ดิ ตูมตามมานั่งทำอะไรนะครับ
บัญชีใหม่บ่ ขอเฮ็ดบัญชีใหม่ได้อยู่บ่ เฮ็ดจั่งใดดีวะ
ตูมตามกำลังกลุ้มนะ FC ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อ มีลูกชิ้นนะ FC ว้าว ลูกชิ้นนะฮะ ต้องพกไว้นะฮะ ตูมตามเผื่อเวลาหิวอย่างเงี้ย ตามมานั่งรอนะครับ ดูสิว่าจะเป็นอย่างไรต่อ จะเอายังไงต่อนะครับ
โทรหาแม่ครับ
โทรหามันยังไงใครต่อ
อันแม่ แม่ อันรู้จักรหัสเป็นอันหมายเลขบัญชีธนาคารข่อยอยู่ มีอยู่ในไลน์ บอกแม่ไป
ก็นั่งแบบนี้แล้วฮะ ใต้ถุนบ้าน บังเอิญเจอตูมตามนะ FC ที่ปั๊มนะฮะ แล้วสรุปว่ายังไง ไม่รู้แล้ว เอาแล้ว งานเข้าเลย FC แล้วโทรหาใครอีก คืออะไรยังไงเนี่ย
มีหยังรหัสบัญชีธนาคารจำบ่ได้ ก็ใช่โอนเงินเลยเนี่ย เติมน้ำมันรถนี่
FC นะครับ งานเข้าตูมตามแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือน้ำมันรถของตูมตามเนาะ หมดนะฮะ อื้อหือ ซวยแล้วนะครับ บ้านก็ยังอยู่ไกลด้วยนะครับ ตูมตามนะครับ บังเอิญเจอตูมตามที่นี่นะครับ ก้มหน้าก้มตา นิวดี FC ตูมตาม ไม่รู้จะทำยังไงต่อนะฮะ ก็เวลาจะค่ำแล้วแหละนะฮะ FC ดูไปเรื่อยๆ นะครับ ได้ไหมเนาะนะฮะ
ได้แล้ว ได้แล้ว
ได้แล้วนะ อ๋อ ได้แล้วนะฮะ
แม่ส่งมาให้
ได้แล้วนะครับ อ๋อ ก็จะรอดแล้วนะครับ บัญชีนะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะฮะ
ลงไปแล้ว
ยิ้มเลยนะ ยิ้มออกเลยนะ
10 บาท
10 บาท อ๋อ นะ
ผมไปเนี่ย 10 บาท
รอ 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 รอ
ผมให้ 10 บาท มันถอนไม่ได้
มันถอนไม่ได้ ทำไมผมถามช่วงนี้อ่ะ คนไม่มีรายได้เข้าเลยเหรอ
ไม่ได้ทำคลิปก็ไม่มีแหละเนาะ
เหรอ ทำไมไม่ทำคลิป
สมัครเป็นไลน์แมนนี่แหละ
อ๋อ
กำลังสอบใบขับขี่
อ๋อ
เดี๋ยววันที่ 1 นี่ก็ไปสอบใบขับขี่ แล้วก็ไปสมัครไลน์แมน
อ๋อ
สมัครไลน์แมนก็ต้องอบรมอีก ขับไลน์แมนอยู่สกลนครนี่แหละ
นะฮะ
ทำยูทูบไปด้วย
ทำยูทูบไปด้วย
แหม
อ๋อ
ยูทูบไปนำ ก็จะเปลี่ยนแนวใหม่ละ
เปลี่ยนแนวใหม่ แนวไหนอ่ะ
ดูดวง
ดูดวงเหรอ คุณมีความสามารถที่จะดูดวงได้เหรอ
เอาไพ่ทาโร่ ดูเป็นนะ
ดูเป็นนะเหรอ
เออ
โอ้โห
ดูไพ่ทาโร่มาแล้วก็ดูดวง
เออ
อยากลองทำดู
อยากลองทำอ่ะ
พอดีมันมีเศษเงินอยู่ประมาณ 90 บาท
90 บาท ในทั้งบัญชีเนี่ยนะ
เออ มี 90 บาท
ใน
มันถอนออกมาได้ 90 บาทนั่น
เหรอ
ให้พี่ชมพูโอนมาจาก 10 บาท จะได้กด 100 ในตู้ก็เงินแล้ว แม่จะไปเติมน้ำมันรถเนี่ย
เออ แล้วจะไปไหนต่อ
ก็พูดแล้ว ขับรถไปหาช่วยเหลือคนไปเรื่อยๆแหละ
หาช่วยเหลือคนอย่างเนี้ย โอ้ ใครเนาะที่แบบว่า เออ เดือดร้อนเดือดอะไร
เนี่ย นะ ตอนนี้ละเดือดร้อนมากเลย ช่วยผมเนี่ย
เนี่ยนะ เออ เดี๋ยวผมช่วยนะ เดี๋ยวพี่ช่วย
เดือดร้อนอยู่ตอนนี้
เออ โอ้ย สาว ตูมตามอย่ามองสาวสิ
อ๋อ บ่ได้เบิ่ง นึกว่าคนรู้จัก
อันนี้สาวอ่ะ สาวเซเว่นน่ะ
เนี่ยเขาเจ้ามาจอดพอดี
อ๋อ เขามาจอดพอดี อ๋อ
ครับผมเลย
ก็ฝากช่องใหม่ช่องอะไรนะ
ฮะ
ฝากช่องใหม่นะ
ยังบ่ทันได้เอ็ดช่องเลย
เอ้า ช่องไอ้ ช่องอะไรนะ
จื่อบ่ได้ เดี๋ยวเบิ่งก่อน
อันแน่ ฝากช่องอะไร
ช่องนี้เป็นช่องหมอดู
เออ หมอดู
เนี่ย คนละเครื่อง
ช่องอะไร
ดูหมออย่างเดียว
ดูหมออย่างเดียวเลย ฝากช่อง
เบิ่งไพ่ เบิ่งไพ่
ดูไพ่นะ
รับกล่องกันแป๊บหนึ่ง โอ้ย เน็ตบ่มี เน็ตบ่มี <laughs>
โอเคนะ ประมาณนี้นะครับ จะได้ฝากช่องไหมเนาะ
เดี๋ยวกำลังหาอยู่
เออ
เทวดาฮาโล
อ๋อ ช่องรองของตูมตามนะครับ เทวดาทาโร่นะฮะ FC นะครับ ก็เข้าไปกดติดตามให้เลยเนาะ
นี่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 
นี่นะฮะ ช่องรองของตูมตาม
มีผู้ติดตามเจ็ดคนแล้ว
มีผู้ติดตามเจ็ดคนนะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลงคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กับช่องทัพฟูชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม